สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว สามฮานอยครับผม พิเศษปกติ แล้วก็ วี ไอ พี วันที่ สิบเจ็ด สิบเจ็ด เดือน สิบ ปี หกเจ็ด นะครับผม สำหรับเมื่อวานนี้ สามฮานอยเมื่อวานนี้ล้มเหลว นานๆก็มาจับศูนย์ทีหนึ่ง ไม่มาเลยครับผม เมื่อวานนี้ผมให้สองฮานอยนะ ผมให้ฮานอยพิเศษกับปกตินะ วี ไอ พี ผมไม่ได้ให้นะ ผมเนี่ย ผมหมายกากบาทนะ ไม่มา สองฮานอยคิดว่าจะมีศูนย์มานะ ไม่มีมาเลย อ่ะ ขอโทษขออภัยด้วยครับผมสำหรับ ฮานอยสูตรเม็ดเดียว เริ่มไม่ดีแล้วสูตรเนี่ย สลับเข้าสลับหลุดแล้ว ไม่เข้าต่อเนื่องเลย อ่ะ มาดูของวันนี้ครับผม วันนี้ฮานอยสูตรเม็ดเดียวเด่น สามฮานอยวันนี้ขอให้มีเลขแปดมานะ ขอให้มีแปดมาก็จะมีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดห้าครับผม แล้วก็แปดหก ตัวกันนะครับ แปดเจ็ด แปดเก้า ไม่มีแต่แปดสี่ กับแปดแปด อ่ะ ขอให้มีขอให้มาครับผม วันที่สิบเจ็ด ตัวเนี่ยนะครับก็จะมีแปดศูนย์ แปดสอง แปดหนึ่ง แปดห้าครับผม รอบที่เน้นนะครับผมเป็น ปกตินะ สี่สิบ วี ไอ พี สี่สิบ พิเศษนะ อืม พิเศษนี่ ไม่รู้สิ จะจับก็ได้ไม่จับก็ได้ครับผมนะ เอาไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ วันนี้ขอเน้นเป็นปกติกับ วี ไอ พี นะ ขอให้มีเลขแปดมา สำหรับแนวทางนะครับผม แนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวก็จบไปแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับผม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ